พราม ไปรถคันนี้เหรอ
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
Hyundai Creta. Meet your next.
โอ้ยอากาศแบบนี้นะขึ้นที่สูงไปยืนริมเขารับลมเย็นๆนะว่าไหมอ่ะเห็นว่าที่พิษณุโลกก็มีจุดที่สามารถยืนรับลมเย็นๆได้แม้กระทั่งในหน้าร้อนแบบนี้ด้วยงานรถเมล์ต้องพาชาว FollowMe ไปดูแล้วแหละที่ไหนเนี่ยที่ยังจะมีลมเย็นๆท่ามกลางเดือนเมษาแบบนี้
จุดที่อากาศเย็นของพิษณุโลกคุณมาที่นี่เลยค่ะบ้านรักไทยอำเภอเนินมะปรางนะคะจะบอกว่า FollowMe ของเราทริปสุดท้ายของเราที่พิษณุโลกกันแล้วแหมมันร้อนกันมา3อาทิตย์ติดต่อกันปรากฏว่าขึ้นมาที่เนินมะปรางอุ้ยลมมันเย็นสบายจริงๆนะคะตรงนี้เป็นจุดชมวิวชื่อบ้านสวนชมวิวนะคะขึ้นมาบนนี้จุดเนินมะปรางนี่จริงๆต้องบอกว่าเป็นจุดที่สูงในจังหวัดพิษณุโลกดังนั้นเนี่ยถ้ามาเช้าๆคุณก็สามารถที่จะมาดูวิวแบบว่าเห็นอำเภอเนินมะปรางกว้างสุดลูกหูลูกตาด้านหลังเรานะคะถ้าช่วงไหนที่มีฝนหน่อยมีแบบว่าลมเย็นๆอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นหมอกข้างล่างเป็นทะเลหมอกกันไปเลยทีเดียวที่นี่ส่วนใหญ่เขาต้องมากันนะเพราะว่าคุณเห็นไหมคะเนี่ยเป็นต้นไม้รูปหัวใจก็เป็นจุดหนึ่งที่คนมาดูวิวมาชมทิวทัศน์แล้วก็เนินมะปรางเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่มีผลไม้อร่อยมากถ้ามาในช่วงผลไม้จะดีนะคะตอนนี้เดี๋ยวลองดูวิวมุมสูงนิดนึงนะคะเมื่อกี้เราเดินลงมาแต่ถ้าเกิดคุณจะมาโดยวิธีการลอยตัวมาก็ได้เช่นกันเขาจะลอยจากตรงนั้นมาปั๊บ แล้วจะมาลงที่ตรงนี้ค่ะ เอาเฮ้ยมาแล้ว เพื่อนบอลมาแล้วงอขาด้วย อ๋อ งั้นอยู่ตรงนั้นแหละโอเคแล้ว
ฮะ
อยู่ตรงนั้นแหละโอเคแล้วลมเย็น
ก็คือไปไม่ถึงเพราะว่าตัวหนัก
ใช่ ไม่ใช่เขาต้องดึงสายมานี่ไงลมเย็นสบายไหมเพื่อนบอล
ได้อยู่
ได้อยู่แสดงว่าไม่โอเค
อ๋อมีโล้ชิงช้าตรงนี้
อ๋อใช่พี่เขาบอกเขาสามารถโล้แบบตรงกลางนี้ได้เลยเมื่อกี้มึนหัวอยู่โล้แล้วจะยิ่งมึนกว่าเดิมไหมคะ
อ้วกแตกอ้วกแตก
มันเย็นอะที่นี่มันเป็นมุมที่ลมเข้าดีจริงๆอะ
ตอนนี้ 27 องศา
โอ้เลิศ27 องศาค่ะ9:08 27 องศาเห็นไหมคะถ้าเราตอนที่เราอยู่ในตัวเมืองอยู่แถวอำเภอวังทองก็จะเป็นอีกองศาหนึ่งนี่แหละอยากหาความเย็นขึ้นมาเลยค่ะ
บ้านสวนชมวิวก็มีลมเย็นๆทั้งปี แต่ถ้าอยากเที่ยวชิลๆมองวิวภูเขาไปด้วย ถัดมาอีกนิดหนึ่งก็จะเจอกับบ้านมุงเนินมะปราง หมู่บ้านเล็กๆที่ภูเขาโตโตจนได้ฉายาว่ากุ้ยลิ้นเมืองไทย ต้องไปดูสักครั้งให้เป็นขวัญตาละไหมล่ะ
พราม มาแต่ตัวแต่บังคับให้เราเปลี่ยนรถไปด้วยแบบว่ารถตู้อาจจะไปไม่ถึงเราก็เลยเตรียมความพร้อมมากๆใส่หมวกกระเป๋าพร้อม ไปรถคันนี้เลย เดี๋ยวนะรถอีแตนรถนำเที่ยวนั่งข้างหลังไปเนี่ยเหรอ หนูจะไปแบบโดยรถตู้หรือว่ารถของตัวเองจริงๆไปได้ไหมคะ
ไปรถตู้ก็ไปได้แต่มันจะไม่ค่อยสะดวกครับเพราะว่าทางบางจุดที่เราจะไปริมเขาริมอะไรเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับที่จะใช้รถตู้เข้าไปรถตู้อาจจะเกิด้ความเสียหายได้เพราะบางทีมันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหินอะไรนะ
โอ เป็นทางขรุขระถ้าจะไปแบบได้ feel เราต้องไปรถอีแตนเพราะจริงๆเป็นจุดบริการที่ เป็นรถนำเที่ยว
ครับผม
อันนี้มีค่าใช้จ่ายด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีครับ
ปกติไปแล้วได้กี่คน
ประมาณ 8-10 คน
โอเค
แต่ถ้าเยอะกันก็15 คนก็ได้เลย
ราคาเท่าไหร่คะเที่ยวหนึ่ง
ตรงนี้ต้องติดต่อที่ชุมชนนะเพราะว่า
อ๋อติดต่อที่ชุมชนติดต่อไว้เท่าไหร่นะ800
ครับ
บาทของเพื่อนเราจะขึ้นรถไปด้วยกันล่มได้ไหมคะต้องกางร่มแล้วล่ะดูแล้วเพราะว่าถามจริงๆให้นั่งไปเรื่อยๆปกติมันไปได้กี่โมงบ้างนะคะ
ใช้เวลาเดินทางจริงประมาณ 2-3 ชั่วโมงหมด
ฮะ นี่เราจะไปอีก 2-3 ชั่วโมง
ครับก็มันอยู่ที่ว่าเราจะแต่ละจุดนี่คือนักท่องเที่ยวนี่จะหยุดตรงนั้นนานไหม
โอ้ว้าว
คือบางคนเขาอยากต้องการถ่ายรูปวิวตรงโน้นตรงเนี้ย
ก็จะอยู่นาน
ก็จะอยู่นาน
เข้าใจได้
เที่ยวบ้านมุงจะพลาดไฮไลท์นั่งรถอีแตนสีม่วงคันนี้ได้ยังไงอ่ะ ชาวบ้านเขาจัดทัวร์บ้านมุงให้แบบนี้เลย ไม่เมื่อย ไม่เหนื่อย ไม่น่าเบื่อด้วย เก๋สุดนะ
ถ้าดูตามประวัติศาสตร์นี่จะในของกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่บันทึกไว้ในหอสมุดของกรมพระราชวังนะ
ค่ะ
เมืองตัวนี้จะเหมือนเมืองหน้าด่านที่ของอาณาจักรล้านช้างศรีสัตนกุลหุนนะฮะ
อืม
เป็นเมืองเก่าตั้งเดิมตั้งแต่สมัยพระมหาจักรพรรดิก่อนพระนเรศวรนี่ครับ สมัยตั้งแต่ล้านช้างกับอยุธยาและอันนี้ล้านนาอะไรแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่า
ค่ะ
มีตั้งแต่ดั้งเดิมตรงนั้น แล้วก็ที่มีบันทึกไว้นั่นก็คือในหนังสือในจะมีช่วงพระมหาจักรพรรดิช่วงหนึ่งแล้วก็สมัยพระยาจักรีที่ ถอยทัพจากพิษณุโลกมาตั้งหลักที่เพชรบูรณ์หรือถอยทัพผ่านเส้นนี้ในส่วนของคนผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาเล่ามาว่าเขาอพยพมาจากเวียงจันทร์สมัยเวียงจันทร์แตกแล้วก็มุดถ้ำข้ามเขาอะไรมาโผล่อยู่ตรงนี้ <laughs> ก็ทำนี้ครับปีนเขามุดถ้ำอะไรก็แล้วแต่เขาข้ามน้ำอะไรมาได้ตั้งหลักฐานที่ตรงนี้
โอ้โหอยู่ที่นี่
บ้านมุงเนินมะปรางเป็นหมู่บ้านไซส์เล็กก็จริงนะคะ แต่ว่าจุดท่องเที่ยวแน่นมาก ทั้งภูเขาหินปูนที่เพิ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวมาปีนเขาเมื่อไม่นานนี้เอง แถมยังมีบ้านพักน่ารักน่ารักสำหรับคนที่อยากจะมานอนชิลๆใกล้ชิดธรรมชาติด้วย ในช่วงหน้าหนาวจะเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวบ้านมุงที่สุด แต่จริงๆแล้วสามารถเที่ยวได้ทั้งปีเลยนะจ๊ะ
อันนี้เขามันมีเฉพาะแค่โซนนี้อย่างเดียวไหมคะ
คือระยะเขานี่ถ้าเห็นชัดเจนเนี่ยจากเทือกเขาหินบ้านมุงเนี่ยซึ่งถ้าตามธรณีวิทยานี่อายุ 360 ล้านปี
ว้าว
ครับก็สันนิษฐานว่าเดิมมาตรงนี้เป็นชายทะเลถ้าเป็นลักษณะเขาหินแบบนี้ก็อยู่เกือบ20 กิโลครับตั้งแต่ชมพูมา
อ๋อคือจริงๆตรงนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายจุดเหรอคะ
ก็ที่เป็นไฮไลท์ก็คือมีถ้ำค้างคาว
อ่า
ถ้ำหลวงพ่อบุญมีถ้ำนาง12แล้วก็ถ้ำเดือนถ้ำดาวซึ่งอยู่ในเขตอุทยานซึ่งการจะเข้าไปเนี่ยจะต้องมุดน้ำเข้าไปซึ่งมันต้องใช้เวลานานนะฮะ
ค่ะ อ๋ออันนั้นคือถ้ำมันมีน้ำอยู่ข้างใน
แล้ว ไม่มีคือมันจะมีน้ำขังอยู่ตรงปากทางเข้า ต้องมุดน้ำเข้าไป
น้ำมันลึกไหมคะ
น้ำก็ประมาณเมตรเศษๆนิดนึงฮะ
โอ้ ต้องใส่ชูชีพเหมือนว่ายน้ำเข้าไป
มีฮะมีชุดมันนิดเดียวประมาณแค่2 เมตรเองมุดเข้าไปนิดเดียวแล้วก็คราวนี้ก็เดินได้ละเดินมันมี
พี่ไกด์บอกว่าแค่ในวัดบ้านมุงก็มีเป็น10ถ้ำแบบนี้รถเมล์ต้องแวะเที่ยวสักถ้ำแล้วอะเพราะว่าถ้ำหินงอกหินย้อยที่นี่เกิดขึ้นตามธรรมชาติสวยไม่แพ้ที่ไหนเลยนะ ช่วงหน้ามาดูกันว่ารถเมล์จะจอดอีแตนแวะถ้ำอะไร พร้อมกับการแจกพิกัดการเดินทางให้ด้วย ต้องรอดูเลยอะ
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่น ร้อนไว ใช้ได้ทุกเตาโคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Diamond X Series ชูชาบู บุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
ทัวร์บ้านมุงเนี่ยไม่ได้มีแค่นั่งรถอีแตนชมวิวทิวเขาเท่านั้นนะ ยังมีถ้ำหินงอกหินย้อยที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามตามธรรมชาติ อย่างถ้ำนาง 12 ที่มีตำนานจุดกำเนิดอยู่ณบ้านมุงแห่งนี้ จะเหมือนเรื่องราวตามละครที่เรารู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย
ที่นี่เขามีความเชื่อตามนิยายคำปรำปราเนื่องจากว่าคนที่มาจากเวียงจันทร์หรือมาจากฝั่งลาวฝั่งอะไรเนี่ยนะฮะเขาจะมีความเชื่อเรื่องนา12แล้วก็เขาก็จะเล่าต่อกันมาเป็นนิยายพื้นบ้านนะฮะเล่ากันไปเล่ากันมาจนคนที่นี่บางคนคิดว่าที่นี่คือเมืองพระรถจริงๆ ถ้าตามนิยายปรัมปรานี่นาง12สมัยก่อนก็จะมีเศรษฐีอยู่เศรษฐีเนื่องจากว่าไม่มีลูกไม่มีอะไรก็พยายามจะหาลูกจนกระทั่งเขาไปได้กล้วยมาที่มีหวีหนึ่งมี12ใบพอเขากินไปปั๊บก็ตักนั้นก็เศรษฐีก็มีลูกที่คลอดออกมาก็ทีละคนทีละคนนะจนครบ12คนเป็นผู้หญิงล้วนๆนะครับ
ค่ะ
พออยู่นานไปปั๊บเนื่องจากว่าอาจจะเป็นด้วยเศรษฐกิจไม่ดีหรือสภาพอากาศอะไรต่างๆเศรษฐีจากที่เป็นก็ ยากจนลง
อืม
พอยากจนก็ลูกมีเยอะเกินก็เอามาปล่อยพอไปปล่อยก็เด็กครั้งแรกก็ปล่อยไอ้คนน้องจะฉลาดหน่อยก็จะเอาหินมั่งอะไรมาวางอะไรเนี่ยฮะก็สามารถกลับบ้านจำทางได้นะฮะพอหลังสุดนี่เศรษฐีก็ไปปล่อยครั้งที่3นี่เขาโรยเป็นเม็ดถั่วเม็ดข้าวเลยเนี่ยปรากฏว่านกมากินหมดพอมากินหมดก็กลับบ้านไม่ได้ก็หลงไปอยู่พอดีไปเจอนางยักษ์นางยักษ์เขาก็แปลงกายเป็นมนุษย์แล้วก็เอาไปเลี้ยงเป็นลูก
ให้จำทางได้ อืม ค่ะ ค่ะ
พอเลี้ยงเป็นลูกวันตอนหลังนาง12เนี่ยไปเห็นนางยักษ์กินคนเข้ามากินแล้วก็เกิดความกลัวก็หนีกันมาพอหนีกันมาก็หนีมานี่แหละฮะมาเมือง ที่เขาเรียกเมืองไอ้ตรงถ้ำขิงนะเป็นเมืองของพ่อพระรถเขา
อันนี้เขาเชื่อเป็นแบบนั้น
ครับแล้วมีลักษณะเขาหินตรงนั้นเป็นถ้ำเป็นนั้นเหมือนเป็นเมืองนะครับ
คนเชื่อ สรุปว่าที่นี่คือเมืองพะโล้จริงๆไหมคะ
ผมก็ว่านิยายพื้นบ้านอ่ะ
เขาว่าเป็นแบบนั้นมา
เขาว่าเป็นแบบนั้นนะฮะ
นอกจากตำนานถ้ำนาง 12 วัดบ้านมุงแล้ว ภายในวัดก็ยังมีอีกหนึ่งถ้ำไฮไลท์ที่ต้องมากราบไหว้ นั่นก็คือถ้ำหลวงพ่อบุญมี ถ้ำหินงอกหินย้อยที่ตั้งชื่อตามหลวงพ่อบุญมี พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มรณภาพไปแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งถูกนำมาประดิษฐานไว้ณถ้ำแห่งนี้ รวมไปถึงการลอดซุ้มประตูวัดบ้านมุง ซึ่งเขาเชื่อกันว่าก่อนที่จะลอดเนี่ยให้ทำการอธิษฐานถึงสิ่งที่เราต้องการจะสมหวังนั่นเอง แล้วใครว่าบ้านมุงจะมีแค่ภูเขากับถ้ำละจ๊ะ ที่นี่ยังมีทุ่งดอกไม้บานท้าแดด ที่บ้านไร่ภูตะวันช่วงเดือนเมษายน ซุกซ่อนอยู่ในบ้านมุงเนินมะปรางด้วยนะ ตามรถเมล์ไปถ่ายรูปกันดีกว่า
อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุด ท่องเที่ยวหรือเราสามารถที่จะมา drop ถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ได้ก็คือบ้านไร่ภูตะวันนะคะคุณจะเดินผ่านอุโมงค์นี่ต้นทองอุไรออกดอกสีเหลืองเลยตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงประมาณสักเมษาเนี่ยค่ะดอกนี้จะบานดังนั้นคุณจะเห็นดอกนี้กับทิวเขาด้านหลังสวยงามมากทีเดียวนะคะมาบางช่วงบางตอนเนี่ยคุณก็อาจจะเห็นเนี่ยดอกปอเทืองด้านข้างเป็นสีเหลืองเหมือนกันดาวกระจายบางรอบก็มาเป็นแบบทุ่งทานตะวันมาเลยดังนั้นมีหลายแบบลองแวะเวียนกันมาถ้าสมมุติจะเข้ามาที่นี่ไม่ได้มาทานข้าวไม่ได้มาในโซนคาเฟ่ของพี่เขาเนี่ยก็คือเสียค่าเข้า10 บาทสำหรับการเข้ามาถ่ายรูปใครอยากจะนอนกางเต็นท์ที่นี่มีกางเต็นท์ได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงที่พักด้วยมาทีเดียวก็คือครบจบเลยถามว่าเนินมะปรางทำไมชื่อเนินมะปรางต้องบอกว่าเนินมะปรางเนี่ยนะคะตามที่เรารู้ก็คือว่าต้นมะปรางเนี่ยค่ะมันขึ้นอยู่ตรงเนินเขาก็เลยเรียกว่าเนินมะปรางเพราะที่นี่เนี่ยเขาบอกเลยมะปรางหวานอร่อยมากด้วยนะคะ ส่วนถามว่าที่เรายืนอยู่ตรงนี้มันคือบ้านมุงทำไมชื่อบ้านมุงคือเราเห็นใช่ไหมคะมันเป็นทิวเขาสมัยก่อนเนี่ยบางคนเขาก็ไปอาศัยอยู่ในแบบอุโมงค์ในถ้ำอะไรเงี้ยพอคำว่าโมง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 มันเลยก็ผันคำพูดมาเป็นมุงบ้านมุงบ้านมุงบ้านมุงก็เลยเป็นชื่อบ้านมุงอย่างที่เราได้ มาเที่ยวกันที่นี่นั่นเองแต่คุณจะได้ภาพที่สวยงามเพราะว่าดอกไม้มันสีเหลืองนะคะแล้วมองไปข้างหลังเห็นไหมแม่ เท่ระเบิดระเบ้อเลย
ดอกทองอุไรสีเหลืองสะพรั่งเหมาะแก่การมาแชะภาพถ่ายรูปอวดชีวิตดีดีที่บ้านไร่ภูตะวันมาก หรือดอกอื่นๆก็มีให้แวะนะจ๊ะ ดังนั้นช่วงหน้า FollowMe จะพาไปเช็คอินทุ่งดอกไม้ชนิดอื่นๆกันบ้าง พร้อมกับการแจกของฝากจากพิษณุโลกส่งท้ายเดือนเมษากัน ห้ามพลาดเชียวนะ
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
บูตี้ฟิกยังยืดปั้นก้นลดต้นขาบูตี้ฟิกยิ่งเล่นยิ่ง firm
ดอกไม้กับผู้หญิงก็ต้องเป็นของคู่กันอยู่แล้วอะอย่างรถเมล์กับทุ่งดอกไม้เนี่ยแหละ นอกจากทุ่งดอกทองอุไรที่เป็นไฮไลท์บ้านไร่ภูตะวันแล้ว ยังมีดอกอะไรให้ชื่นชมอีกจ้ะรถเมล์เก็บรูปมาฝากหน่อยเร็ว ส่งท้ายความฮอตสุดขีดของเดือนเมษายน ที่พิษณุโลกยังสวยงามท่ามกลางทุ่งดอกไม้แล้วก็ขุนเขา ชาว FollowMe อย่างเราก็ต้องหาเวลาออกไปเที่ยวกันบ้างแล้วแหละ แต่ก่อนที่จะไปปักพิกัดกันวันนี้ ขอวาร์ปไปเจอพี่ชายสุดที่รักของรถเมล์คนนี้กันก่อน พี่นีโน่เมธานี วันนี้มีเรื่องอะไรมาเมาท์มอยกันจ้ะพี่จ๋า
แน่งดงามไหมคะคุณพ่อ
น่ารักอ่ะ
เนาะ
คือก็มีอะไรของเขาที่เป็นเอกลักษณ์เขาดีก็อยากให้เป็นอย่างนี้นะคือตอนนี้ยังเป็นตึกนะเมื่อก่อนมาสมัยก่อนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ยังเป็นเพิงอยู่เลยลำดวนพระทอครับ
ร้านกาแฟไทยลื้อ
ครับ
ได้ทั้งเขาได้ทั้งทุ่งนามีที่ให้เราได้ไปเดินเล่นอะไรต่างๆนานากันด้วยอย่างนี้นะนี่แต่ในระหว่างทาง
ก็คนมาเต็มเลยถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไม่ใช่ละเขาถ่ายรูปกันด้วยนะเขาถ่ายรูปกับคุณพี่เยอะฮอตมากตั้งแต่ที่วัดไปวัดเนี่ยโอ้ยแม่แม่ทั้งหลายคุณนีโน่ตัวจริงนี่แบบว่าเขาพูดกับหนูนะพี่เดินออกไปแล้วอะเขาบอกว่า
พี่ก็ได้ยินพี่ก็ได้ยิน
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
อายุเป็นพี่โน่แต่หน้าตาเป็นน้องโน่
นอนไม่หลับเลยผมกลับไป เพราะพี่ภูมิใจเวลาคนแอบชมพี่
เนี่ย แม่บอกว่าตัวจริงเขาดูดีกว่าในโทรทัศน์อีกนะอย่างเงี้ยเมื่อกี้แม่เขาพูดอยู่
แต่เคยนะคือต้องบอกก่อนว่าปีนี้55ใช่ไหมแต่เคยโดนคนทักว่าทำไมตัวจริงดูเด็กทำไมตัวจริงดูดีกว่าในโทรทัศน์แต่เคยโดนทักทำไมตัวจริงไม่เห็นหล่อเพราะว่าตอนที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองนะครับไปแตกแดดตากลมตากนู่นนั่นนี่ทำสวนทำไร่เนี่ยไม่ได้เคยดูแลตัวเองเลยด้วยการดูแลจากภายนอกเนี่ยแล้วมันพังริ้วรอยต่างๆมันมาตั้งแต่หน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางนี่มันมาหมดอะเม
เออ ค่ะ อืม
แล้วก็โหนกแก้มนี่มันไหม้หมดเลยก็พยายามสรรนะพอมีคนทักแบบนั้นอ่ะก็หานู่นหานี่มาใช้
สรรในที่นี่คือสรรหานะคุณผู้ชมนะ
สรรหาก็ปรากฏว่าหาอะไรก็ไม่ตอบโจทย์ใช้อะไรก็ไม่ตอบโจทย์จนกระทั่งมาเจอน้องเปิ้ลภารดีเราก็เฮ้ยเปิ้ลตอนคลอดลูกใหม่ๆเปิ้ลแบบผิวกร้านมากอ่ะคือรูขุมขนขยายอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลไปทำอะไรมาทำไมตอนนี้เปิ้ลสวยผิวดีมากเลยเปิ้ลบอกเปิ้ลใช้ไตรลาจีน่า
แม่วัยรุ่นจริงๆค่ะ อืม
เราก็บอกว่าซื้อได้ที่ไหนเพราะไม่รู้จักจริงๆเปิ้ลบอกโทรไปที่ 1577เราก็
ค่ะ อื ม
ของโทรทัศน์นี่หว่าคือเป็นคนที่เมื่อก่อนไม่เชื่อเรื่องของขายในโทรทัศน์ไงแต่เปิ้ลเรียกเราพ่อคงไม่โกหกเราหรอกอ้าวลองก็ลองวะก็โทรไปที่1577 สิ่งที่ผมได้มาคือเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้
อ่า ค่ะ
นะครับสิ่งที่ตกใจคืนแรกที่เปิดใช้ก็คือ นี่ เนื้อเซรั่ม
โอ้
คือเข้มข้นมากแต่เรากลัวว่ามันจะเหนอะหนะ
ปกติเราจะเข้าใจเนาะว่า อืม นั่นแหละ
แต่พอใช้จริงๆนะครับทาไปปุ๊บแตะหน้าตัวเองไปแวบเฮ้ย
ยังไงคะ
ซึมไปหมดเลยไม่มีเหลือเลยตื่นเช้ามารู้สึกได้เลยว่าผิวเราชุ่มชื่นขึ้น
อ๋อ
ใช้ไปได้2อาทิตย์ช่างแต่งหน้าทักมันไปทำอะไรมา รองพื้นติดง่ายขึ้นไม่เปลืองรองพื้นแล้วเฮ้ย2อาทิตย์มันเร็วขนาดนั้นเหรอบางตัวใช้2เดือนใช้เกือบ2ปีก็ไม่ตอบโจทย์อย่างเงี้ยก็ส่งไปให้เพื่อนตรวจหน่อยว่ามีสเตียรอยด์มีประหลอดมีอะไรไหมก็ปรากฏว่าไม่มี
อา ค่ะ
ก็ใช้มาตลอดแหละครับสัก3กระปุกเท่านั้นสิ่งต่างๆที่มันเคยเป็นไม่ว่าจะเป็นหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางแลดูจาง
อืม
คือผมไม่ได้บอกว่าใช้มันจะตึงเปี้ยนะถ้าตึงเปี้ยคุณไปหาหมอศัลยกรรมมันก็ดีอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็สามารถย่นได้บีบได้เพราะผมไม่ได้ฉีดไม่ได้ทำอะไรมา
อาๆ
คือมันเป็นเรื่องปกติแต่ด้วยวัย55ผมได้แค่นี้ผม happy แล้วไงแล้วผมก็เชื่อว่าอีกหลายๆคนที่ใช้ไทรลาจีน่าแล้วก็ใช้มาตลอดแล้วก็พอใจในสิ่งที่ได้มานะครับเอาเป็นว่าวันนี้มารายการนี้โปรที่เอามาก็เรียกว่าเป็นโปรครั้งประวัติศาสตร์ทางไตรลาจีน่าขอมาเลยว่ายอมให้แค่พี่โน่คนเดียวเท่านั้นและผมออกมาต่างจังหวัดด้วยไงก็เลยขอเขาไว้เพราะฉะนั้นเขายอมขายให้แบบขาดทุนเป็นโปรเซรั่มล้วนเพราะฉะนั้นแฟนไตรลาจีน่าที่ต้องการเซรั่มเก็บไว้ห้ามพลาดเงินไม่พร้อมเงินเดือนไม่ออกไม่เป็นไรจองไว้ก่อนสายจะเต็มเร็วมากเตือนแล้วนะครับเพราะว่าเป็นโปรเซรั่ม
อืม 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 เซรั่มล้วน
ฟังไว้เลยนะครับเตรียมยกหูกดมาที่1577 หรือ Line @ไตรลาจีน่าผมจะให้แค่200 สายเท่านั้นซื้อ1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่ใช่ไหมครับไม่พอเอาขนาดพกพาไปอีก
อา อุ๊ยปกติได้แค่2นะ
2นี่คือเต็มที่แล้ว 5 ชิ้นนี่จาก
อ้อ
8,800 บาทวันนี้คุณจ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น ทั้งหมดเนี่ยใช้ได้เอาแบบทาเยอะขึ้นได้เลยนะ 3 เดือนตกวันละ 30 กว่าบาท เพราะว่ามันเพิ่มมาอีกหนึ่งกระปุกเล็ก
ค่ะ
มาขายเนี่ยผมไม่ได้รวยขึ้น แต่ผมอยากแนะนำสิ่งดีๆให้ แล้วผมเนี่ยทำงานในวงการมา 30 กว่าปี ผมไม่นั่งหลอกใครว่าผมใช้ตัวนี้แต่ผมไม่ได้ใช้
อันนี้ใช้ดีอะไรอย่างงู้นงี้
ผมใช้จริงนะ เพราะฉะนั้นรีบโทรมาที่ 1577 อย่างที่ผมบอกจองสิทธิ์ไว้ก่อนครับ พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่าย ผมทำไทรลาจีน่าพูดเรื่องไทรลาจีน่ามา 3 ปีแล้ว โปรนี้ผมก็ไม่เคยเจอ
ต้องขอเพิ่มเลยเพราะหมอม้าน่ะเขาใช้เดี๋ยวเขาจะโทรไม่ทันเขาจะต้องซื้อไปเก็บเอาไว้
อ๋อ เอาเป็นโปรประวัติศาสตร์นะ เอางี้เจ้านายก็ไม่มาด้วยเอานะถือเป็นโปรดีไม่มีอีกแล้ว ถ้าไม่จองวันนี้ก็อย่าหวังที่จะได้แบบนี้อีก เพราะพี่ขโมยของเขามาขายเอาพูดง่ายๆ
ว้า
เดี๋ยวไปเคลียร์ที่กรุงเทพทีหลังอ่ะยอมเพิ่มไปอีก100 สายอ้าวเป็น300
เย้
สาย
คุณหมอม้าค่ะต้องรีบกดโทรศัพท์ให้ทันนะไม่ได้นะ
โทรมาที่ 1577 หรือ Line @ไทรลาจีน่านะครับ 1 แถม 1 แบบนี้นะครับ แล้วก็ยังได้ขนาดพกพาไปอีก 35 ชิ้นจาก 8,800 บาท เหลือ 2,990 บาทเท่านั้น ใช้ได้นานตั้ง 3 เดือน คราวนี้ 3 เดือนเต็มๆเลยใช้เยอะขึ้นได้ด้วยนะครับ ตกวันละ 30 กว่าบาทเท่านั้นครับ อย่าซื้อจากข้างนอกที่ไม่ผ่านช่องทางของเรา
นี่
เพราะว่าคุณจะโดนของปลอม
จริงๆมีคนถามรถเมล์มาเยอะบางคนนี่แม่ๆที่แบบเป็นแฟนรายการด้วยนะคะส่งมาหาเลยบอกว่าเนี่ยบางทีเห็นเพจเอ๊ะมีใน Facebook มีในนู่นมีในนี่ไม่ใช่เพราะว่า1577ต้องโทรศัพท์เข้ามาสั่งอย่างเดียวแต่ลาจีน่าเนี่ย
มี 3 ช่องทางเท่านั้นนะครับ 1577 Line @ไตรลาจีน่าหรือ @ไตรลาจีน่าแบรนด์มีอยู่ 3 ช่องทางนี้ที่คุณจะได้ของจริงเท่านั้น และก็ผมบอกก่อนว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่ใช้ พี่หมูดีลก คุณปานธนพร คุณกิ๊กมยุรินทร์คุณปุ้ยพิมลวัน เชฟป้อมนะครับหรือเจนนิเฟอร์คิมใช้ไตรลาจีน่าจริงหมดทุกคน
โอ้เชฟป้อม
ถ้าไม่ได้ใช้จริงเป็นกฎตายตัวของบริษัทครับห้ามมาพูดนะครับเงินยังไม่ต้องจ่ายสักบาทแค่โทรล็อกสิทธิ์ของคุณที่
ไม่ได้มาพูด
1577 หรือ Line @ไตรลาจีน่านะครับ 1 แถม 1 แบบนี้นะครับแล้วก็ยังได้ขนาดพกพาไปอีก 35 ชิ้นจาก 8,800 บาท เหลือ 2,990 บาทเท่านั้น ใช้ได้นาน 3 เดือนตกวันละ 30 กว่าบาทเท่านั้นครับ ส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองสิทธิ์ของคุณพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายของถึงมือ ค่อยจ่ายเป็นโปรครั้งประวัติศาสตร์หาโปรดีกว่านี้ผมว่าไม่มีแล้ว ถ้าไม่จองวันนี้ก็อย่าหวังว่าจะมีแบบนี้อีก โทรมาที่ 1577 ครับ
ทุ่งดอกปอเทืองโอ้โหแล้วแบบมีผีเสื้อตัวเล็กๆบินผ่านไปผ่านมานะคะสวยงามมากจริงๆปิดท้ายทริปของพิษณุโลกของเราเนี่ยก็อยากจะให้มาเที่ยวพิษณุโลกกันนะพิษณุโลกมีอะไรกว่าที่คุณคิดนอกจากในตัวเมืองเองออกมาข้างนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเนินมะปรางบ้านรักไทยบ้านมุงอย่างเงี้ยนะคะก็มีอีกหลายๆจุดที่เราสามารถไปเที่ยวชมกันได้นะคะยังไงก็มาเที่ยวในช่วงโควิดแบบนี้เที่ยวแบบ New Normal ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะขอบคุณ Air Asia ใครๆก็บินได้บ้านสวนชมวิวบ้านมุงเดือนมะปรางบ้านไร่ภูตะวันแล้วก็ทรัพย์ไพวันรีสอร์ทมากๆเลยค่ะใครอยากรู้พิกัดการเดินทางของรถเมล์โหต้องบอกจริงไปหลายจุดนะไปดูพิกัดการเดินทางเลยค่ะ
พิกัดการเดินทางมาเที่ยวอำเภอเนินมะปรางวันนี้ เริ่มเดินทางจากทรัพย์ไพรวันรีสอร์ทอำเภอวังทอง โดยรถยนต์ส่วนตัวมาแวะที่จุดชมวิว บ้านสวนชมวิว ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะจ๊ะ และนั่งรถยนต์ส่วนตัวอีกประมาณ 50 นาที มาเปลี่ยนบรรยากาศที่บ้านมุง บ้านเนินมะปราง นั่งอีแตนชมวิวกันจ้า และแล้วก็มาถึงคำถามประจำสัปดาห์นี้รอกันอยู่และสิ เอ้าคำถามมีอยู่ว่าพาหนะที่รถเมล์ใช้นั่งเที่ยวตามจุดต่างๆในบ้านมุงเนินมะปราง คือพาหนะอะไร ร่วมตอบคำถามด้วยการเข้า Facebook พิมพ์ค้นหา FollowMe กติกาเราง่ายฝุดๆเข้าไปตอบคำถามในแฟนเพจรายการ พร้อมกับกดไลค์แล้วก็กดแชร์แฟนเพจคำตอบที่ถูกต้องโดนใจใช้ไลค์ที่สุด จะได้รับของที่ระลึกจากรายการไปเลิศและผู้ที่ได้รับของที่ระลึกในสัปดาห์ที่แล้วของเรานั่นก็คือ ยินดีด้วยจ้า ที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมยืนยันสิทธิ์ในแฟนเพจของเราด้วยนะจ๊ะ สัปดาห์หน้าเตรียมตัวลงใต้ไปเที่ยวทะเลฝั่งอันดามันที่เกาะหลีเป๊ะออกเดินทางกันแต่เช้าเล่าเรื่องราวกว่าจะถึงเกาะหลีเป๊ะจะเละหรือไม่เละเนี่ยต้องติดตาม FollowMe เที่ยวไหนไปกันวันเสาร์ บ่ายโมง40 Summer นี้ที่หลีเป๊ะกันด้วยจ้า
AmarinTV.